สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการสรุปตัวงานนะผมตัวนี้จะเป็น MacBook Pro นะผม A1708 นะครับผมก็ลูกค้ามาในการที่จอเสียนะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้แตกเลยนะครับผม ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นการเปลี่ยนจอในนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนครับที่เจออาการนี้อยู่นะครับผมทำจอแตกหรือว่า เปิดแล้วภาพไม่ขึ้นนะครับผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Apple Watch iMac อะไรต่างๆ หรือ notebook ก็รับนะผมตอนนี้ก็ทางร้านเรามีอยู่ 5 สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall The Mall บางกะปิแล้วก็ไอฟิลบางนานะผมหรือเพื่อนๆท่านไหน อยู่ต่างจังหวัดนะผมก็สามารถส่งเข้ามาซ่อมได้นะผมก็ทาง เรายินดีให้บริการนะผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ